อย่ายอมปล่อยให้สภาพแวดล้อมรอบตัวคุณฆ่าคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัว มันมีนิทานอยู่เรื่องหนึ่งครับมันมีหมู่บ้านอยู่ตีนเขานะครับ หมู่บ้านอยู่เชิงเขาเนาะนะครับ แล้วบนเขามันมีหมูป่าครับ แล้ววันดีคืนดีหมูป่ามันก็ลงมาจากเขา แล้วก็เข้ามาขโมยเข้าไปในยุ้งฉางของชาวบ้านครับ แล้วก็กินอาหารกินผลิตภัณฑ์ที่ชาวบ้านเขาเพาะปลูกเอาไว้เก็บไว้ในยุ้งฉางครับ แล้วมันก็หนีไป แล้วเป็นแบบนี้มานานมาก ชาวบ้านพยายามจะไล่จับมันก็จับไม่ได้ครับ ทีนี้มันก็มีปราชญ์อยู่คนหนึ่งครับ แนะนำวิธีนี้ครับเขาบอกว่าให้เอาของนะครับ เอาผลไม้รากไม้ทุกอย่างไม่ต้องเก็บในยุ้งฉางแล้วนะครับ เอาส่วนหนึ่งออกมากองไว้ที่ลานกว้างหน้าหมู่บ้านครับพอเจ้าหมูป่ามันลงมาครับ มันเห็นอาหารวางอยู่ตรงกลางลานกว้างเลย มันก็จะค่อยๆเดินครับ อย่างระแวดระวังกลัวว่าจะเป็นกับดัก เดินอยู่3-4 รอบแล้ว 5 รอบแล้ว 6 รอบแล้ว จนชัวร์ว่าไม่มีกับดักแล้วนะครับ มันก็เดินเข้าไปกิน พอกินจนอิ่มหนำสำราญแล้วก็กลับขึ้นเขาไป ในคืนวันต่อมาครับ ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ทำเหมือนเดิมอีก ทีนี้วันต่อมาครับ มันลงมา มันก็เจอเสาต้นหนึ่งครับ วางปักอยู่ตรงแถวแถวที่มันจะกินอาหารนั่นแหละครับ มันก็เดินวนอยู่รอบเสานั้นครับ ดูว่าเอ๊ะมันมีกับดักหรือเปล่า พอมันไม่มีครับ มันก็เข้าไปกินอาหาร พออิ่มหนำสำราญมันก็กลับขึ้นเขาไป ในวันต่อมามันก็ลงไปอีกทีนี้เสาที่มันปักอยู่ต้นหนึ่งมันกลายเป็น2ต้นนะครับ เจ้าหมูป่าตัวนี้ครับก็ระแวดระวังให้มันเพิ่มขึ้นมาเป็น2ต้นเว้ยก็เดินดูหน่อยนึงสักรอบ2รอบอ่ะไม่มีอะไรมันก็ไปกินครับ แล้วเป็นแบบนี้ทุกวันครับ เสามันเพิ่มขึ้นวันละต้นวันละต้นวันละต้น แต่เจ้าหมูป่าครับด้วยความเคยชินกินแล้วก็ไม่มีอะไร มันปักมาก็อย่างนั้น กินแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วก็กลับขึ้นไป เป็นแบบนี้อยู่เรื่อยๆครับ และในวันหนึ่งครับที่มันลงมาครับ ทีนี้เสามันก็ปัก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 รอบแล้วใช่ไหมครับ มันก็เหลือพื้นที่นะครับที่ให้มันเข้าไปเนี่ยพอดีตัวของมันครับ ด้วยความเคยชินครับ ก็ไม่คิดอะไรมันก็เข้าไปแล้วก็กินอาหาร ในระหว่างที่มันกำลังกินอย่างอร่อยครับผม ชาวบ้านครับก็เฮโลกันเข้ามาแล้วเอาเสาอีกต้นหนึ่งครับ ซึ่งเป็นเสาต้นสุดท้ายปักลงไป ทีนี้หมูป่าไปไหนไม่ได้แล้วครับ เพราะว่าเสาที่มันปักแต่ละต้นแต่ต้นแต่ต้นแต่ต้นเนี่ยมันกลายเป็นกรงขังมันเรียบร้อยแล้วครับ มันคือความเคยชินนะครับ เสาแต่ละต้นคือความเคยชินของวันแต่ละวันแต่ละวัน วันนี้ครับคุณปล่อยให้ความเคยชินแบบนี้ครับ ขังคุณเอาไว้อยู่ใน comfort zone หรือเปล่า ที่คุณกำลังเป็นวันนี้ มันเกิดจากความเคยชินของคุณหรือเปล่า ทำลายความเคยชินเพื่อก้าวไปสู่จุดหมายที่คุณต้องการครับ